หมวยสุภาภรณ์ตัดพ้อหนึ่งชีวิตที่ห่วงที่สุดหลังเจอมรสุมจนไม่อยากอยู่ถ้าพูดถึงนักแสดงนางร้ายตัวท็อปในอดีตที่เคยโด่งดังอย่างมากในวงการบันเทิงคงไม่มีใครไม่รู้จักหมวยสุภาภรณ์ที่เคยฝากผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนแต่จะมีใครรู้ว่าในชีวิตของเธอตอนนี้ดิ่งถึงจุดต่ำสุดทั้งติดหนี้นอกระบบไม่มีแม้แต่เงินจ่ายค่าเช่าบ้านและไม่มีงานล่าสุดหมวยสุภาภรณ์เปิดใจชีวิตของเธอผ่านทางรายการวันบันเทิงว่าจากวันที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเงินกลับหายไปหมดเนื่องจากตนเองเป็นหนี้นอกระบบรวมถึงหนี้ที่คนสนิทที่ไว้ใจช่วยอีกร่วมล้านและหนี้ที่ตนเองตั้งใจที่จะเป็นหนี้เลยอีกประมาณ3ล้านเนื่องจากใช้ชีวิตด้วยความประมาทยอมรับสิ่งนี้ต้องโทษตนเองและอย่าไปโทษคนอื่นโดยชีวิตก่อนหน้านี้เคยใส่รองเท้าคู่ละ 200,000 บาทและเคยถือเงินที่เยอะที่สุดหลักหลายล้านพอเดินเข้าไปในช็อปเขาทักเราก็ต้องซื้อซึ่งชีวิตเกิดมาในครอบครัวที่เรียกว่ารวยระดับที่ไม่ได้มีแค่เครื่องบินส่วนตัวเท่านั้นซึ่งทุกอย่างของครอบครัวจะเป็นกงสีมีลูก7คนและมีคนใช้7คนเพื่อประกบทีละคนเพราะฉะนั้นจึงไม่รู้จักคำว่าลำบากคืออะไรส่วนที่ก่อนหน้านี้มาเล่นละครก็ไม่ได้มาเล่นละครด้วยความลำบากซึ่งที่ผ่านมาคุณพ่อก็คอยเตือนตลอดว่าคนเราไม่มีอะไรยั่งยืนเกิดก็ต้องดับอีกทั้งตอนที่ไปเมืองนอก3เดือนกว่าคุณพ่อก็จะแจกเงินลูกๆทุกวันวันละ 3,000 เหรียญสหรัฐซึ่งหมวยก็ใช้เงินที่คุณพ่อให้หมดทุกวันกับของปัญญาอ่อนและไร้สาระพอเริ่มโตขึ้นมาก็ได้เริ่มเรียนรู้และอาจจะเริ่มรู้น้อยกว่าคนอื่นและไว้ใจทุกคนเหมือนทุกคนเข้ามาหาจริงใจหมดแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วด้านคุณพ่อนั้นท่านจบชีวิตของตนเองเนื่องจากโดนโกงไปแค่700ล้านบาทเองซึ่งมันน้อยมากแล้วครอบครัวพี่น้อง7คนก็แตกไปหมดแล้วสำหรับสาเหตุที่ทำให้ชีวิตต้องมาลำบากเนื่องจากข้อแรกความประมาทในการใช้เงินข้อที่2ความโชคไม่ดีที่ลงทุนอะไรก็โดนโกงหมดและข้อที่3เป็นคนรักใครแล้วรักพอเวลาเขาบอกว่าลำบากมีเท่าไหร่ก็สามารถให้ได้หมดโดยไม่ได้มองตนเองว่าจะมาถึงวันนี้พร้อมกันนี้หมวยสุภาภรณ์พาไปดูหมายเรียกที่ตนเองไปยอมรับสภาพหนี้ทั้งๆที่ไม่ได้ใช้เงินแต่ได้ไปตีเช็คค้ำประกันเขาและถ้าวันที่1กุมภาพันธ์65ไม่มีเงิน 5,000 บาทในการผ่อนจ่ายเขาก็ต้องไปอยู่ในคุกโดยหมวยเล่าอีกว่ายอมรับมีความคิดสู้ไม่ไหวจนไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แต่ห่วงอยู่อย่างเดียวคือเอาน้องหมาไปให้พี่สาวด้วยเพราะตัวหมวยทำชีวิตตนเองให้มาถึงตรงนี้เองแล้วจะห่วงทำไมซึ่งชีวิตเป็นของตนเองเลือกเองเพราะฉะนั้นไม่โทษใครอีกทั้งหมวยยังป่วยเป็นไบโพล่าอารมณ์สองขั้วอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงและซึมเศร้าจึงทำให้ขาดยาไม่ได้และจำเป็นต้องทานยาเพื่อกำกับอารมณ์ไว้ แล้วตอนนี้ยังติดเงินคุณหมออยู่ 3,000 บาท ถ้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 ไม่ใช้เงินคุณหมอ 3,000 บาท ก็จะไม่มียาทานแล้ว และถ้าไม่ได้ยาทานก็จะไม่ได้นอน 10 วัน พร้อมวอนต้องการแค่โอกาสในการทำงานสำหรับคนที่เห็นคุณค่าของหมวย กลับไปเล่นละครสร้างความสุข รวมถึงขายผลิตภัณฑ์ที่ตนเองได้รังสรรค์ขึ้นมาให้ออกสู่ตลาดด้วย นอกจากนี้หมวยสุภาภรณ์ก็ได้ตัดพ้อถึงน้องหมาหนึ่งชีวิตที่ห่วงที่สุด หลังเจอมรสุมไร้งานไร้เงินไม่อยากอยู่ โดยเล่าว่ายอมรับมีความคิด สู้ไม่ไหวจนไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ แต่ห่วงอยู่อย่างเดียว คือเอาน้องหมาไปให้พี่สาวด้วย เพราะตัวหมวยทำชีวิตตนเองให้มาถึงตรงนี้เอง แล้วจะห่วงทำไม ซึ่งชีวิตเป็นของตนเองเลือกเอง เพราะฉะนั้นไม่โทษใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ